จังเลย
มึงตายซะเถอะ
เอาไปสิ
เออขอเลยครับพระเจ้าค่ะเดี๋ยวช้าก่อน
ฆ่าเลย
ถอยไป
ไอ้ครู
พ่อ
ขอพระบาท
มึงจะมาห้ามไว้ทำไมวะ
โดนลงโทษสิครับ
พ่อ
ไอ้ทรพี
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
ยิ่งทำยิ่งดี
เจ้ามาทำไม
แน่นอนมากเลย
ไปตามพ่อมาทำไม
ไอ้ครู
พระเจ้าค่ะ
กูจะตัดหัวอีแพทย์สยาอีกาลีพวกนี้ มึงมาห้ามกูทำไมวะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ พระองค์จะเอาชีวิตเด็กหญิงทั้งสามคนนี้ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
ทำไม เพราะอะไร
เพราะว่าเขาเป็น
บอกเขาไปเลย
มาเป็นใคร
เขาเป็นเขาเป็นเด็กข้างบ้านของกระหม่อมเองพระเจ้าค่ะ
พ่อทำไมพ่อบอกงี้เออ
อยู่เฉยๆก่อนเถอะนะ
เด็กข้างบ้าน ไม่มีหัวนอนปลายเท้า แล้วมึงต้องการอะไรครู
เออพระองค์ท่านกระหม่อมเห็นเด็กพวกนี้ตั้งแต่ยังเล็กๆแล้วมาเห็นวันนี้กำลังจะถูกฆ่า จะไม่ช่วยมันคงกระไรอยู่ ขอร้องเห็นแก่คำว่าราชครูกระหม่อมขอชีวิตเด็กหญิงทั้งสามคนนี้เถิดพระเจ้าค่ะ
ไอ้ครู มึงคิดดีแล้ว มึงจะขอชีวิตอีเด็กข้างบ้านพวกนี้จากกู
กระหม่อมคิดดีแล้วพระเจ้าค่ะ
เออ กูให้มึงก็ได้ แต่มึงจำไว้ ว่าบุญคุณของมึงกับกู ให้มันสิ้นสุดลงตั้งแต่วันนี้ไป
ก็ได้พระเจ้าค่ะ
ก็ใจดีเป็นเหมือนกัน
ไป กลับบ้าน
ไปกลับบ้านกัน
หยุดก่อน
อะไรอีกอะ
กูไม่ให้มึงไปง่ายๆหรอก
โอ้
พระองค์
ก่อนที่กูจะให้มึงกลับไป ไอ้ครู มึงต้องให้พวกมัน มากราบเท้าขอขมากูสิงเพชร และค่อยให้พวกมันกลับไป
เออ
มันจะมากกันไปแล้วนะ
เออนะได้พระเจ้าค่ะได้
อะไรเนี่ย
เออพระองค์ประทับรอข้างบนเลยพระเจ้าค่ะ
สั่งสอนสั่งสอน
เกินไปแล้วอะ
เดี๋ยวมาสองคนแป๊บหนึ่งเลย
อย่าเว้ยอย่าพูดเยอะอย่าพูด